สบายดี สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนค่ำๆ ละกันพี่น้อง บรรยากาศเนาะ บรรยากาศปิกนิกอยู่เฮือนบ่าวเอื้อนั่นเองพี่น้องเนาะ เนี่ย ก็สว่างไสวอยู่เนาะ แต่ว่ามื้อหน้าเดี๋ยวบ่าวเอื้อสิเอาเสาไฟมาลงอีกพี่น้อง <coughs> สิเอาเสาไฟมาลงวางนี่ให้มันสาดไปทางนั้นมันสิได้หุ่งเนาะ วันนี้เป็นวันอะไร ทำไมเพื่อนๆ อยู่เต็มบ้าน
จ่มผู้เดียวยังเนาะพ่อใหญ่
จ่มอยู่นี่แหละ
ผู้เดียวอยู่งกๆ แงกๆ คือมาซูมแท้เนาะ หน้าคือเหลือมาเมาไปใส่ผีปอบแท้
เอาโลด
สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเอื้อเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อาหมู่คือมาเต็มเฮือนโตเฮ้ยมื้อนี้คือยัง
จักแล้วเฮ้ยเนาะ ค่ำๆ มืดๆ เพิ่นก็บ่ทันได้เมืออยู่ จักจังใดเนาะ อาจสิไปส่องเบิ่งกันเด้อ
ไปส่องมันดูเฮ้ย เพิ่นมากิน
เป็นแนวใด ไฟก็ได้ เฮาก็เปลี่ยนหลอดฟงหลอดไฟแล้วก็แจ้งอยู่เลยเนาะพี่น้อง กินอีหยังกันเนาะ โถ
กันอยู่
อุ้ย
สวัสดีจ้า มาเด้อกินหมูกระทะ
เทิงแล้วทางนี้นะ
ไปสีเทิงแล้วพี่น้อง
ทางนี้เทิงแล้วค่ะ
วันนี้วันกินใช่ไหม
โอ้ เธอเอาอันเส้นลงหลายเห็นบ่มันอันนั้นแหละ
เนี่ยปลาหมึกบ่สุกเด้
โอ้ย มาเว้า
มันจะวานหดยศหดหดจนเบิดแล้ว
กินแล้วแม่เบียร์
พากันกินหมูกระทะเนาะพี่น้องเนาะ พี่เลิก
มาหน้าบ้านในสัญญาเลย
สัญญาณมีได้บ่ พากันกินหมูกระทะพี่น้อง ก็มีผู้ใหญ่ใจดี
กินสุกี้
เอา
จุ่ม
กับหมูน่ะกระทะเด้ พอดีมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเลี้ยงเนาะ ทางบ่าวอาร์ตี้เนาะ จังใดก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อ เฮาก็ได้กินหมูกระทะกันในรอบหลายเดือนเนาะพี่น้อง ที่สิได้กินหมูกระทะนี่ ตั้งแต่บ้านเอื้อยซีได้เนาะ
เออ แต่บุญบ้านเอื้อยซี
แต่บุญบ้านหรือ
แม่นบ่ แต่บุญ
บ่
แต่บ่ได้บ่บุญนะ
บ่แม่นบุญ เฮากินได้ไส
เฮากินอยู่เฮือนเธอนั่นเด้
วันเกิด
วันเกิดลีโอบ่
บ่
แม่น
ตั้งแต่เฮามีตั้งแต่ไลฟ์สดอยู่เฮือนเอื้อ แล้วก็ไปกินเฮือน
เออ ตั้งแต่เพิ่นไข่นะ
ค่อยจื่อแต่ว่าสมอง
ตั้งแต่เจ้าไข่อยู่พุ้นบ่ อุ้ย เฮาว่า
สมองคอมเนาะ
เฮาว่าเกิดเนาะว่า 2 เดือน ตั้งแต่ยามนาพุ้น
เอาไว้กิน
ตั้งแต่ยามนาพุ้นเนาะพี่น้อง ป้าเนาะก็สิได้กินหมูกระทะพี่น้องเอ้ย
เกี่ยวข้าวแล้วเบา
ก่อนเกี่ยวเอ้ย
ก่อนเกี่ยวข้าว
ก่อนเกี่ยวข้าว เจ้าไข่นั่น
จำไม่ได้แล้ว
เอา ขออนุญาตตั้งกล้องแล้วกันพี่น้อง กินให้เบิ่งก่อนเด้อ จักคำจักใดเนาะ
โอ้
แล้วก็ซุมแซวแมวเป่ากันจักหน่อย วันนี้เอื้อยอำมาลาข่อยสิมาอีกแล้วพี่น้อง เพิ่นเมืออันเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน เพิ่นเมือบ่งผัก แล้วเพิ่นก็สิกลับมาใหม่ เพิ่นว่า ลาวบ่ให้จ่ง คันจ่งแล้วลาวสิอยาก ลาวว่า ให้กินให้มันเบิด ให้เก็บให้มันเมี้ยนให้มันแล้ว
เบิดได้จ้ะ
มันเป็นลาวว่าปิ้นท้องบ่
เจ้ากินเบิดบ่
ขอยย่านลาวว่าปิ้นท้อง
เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนน้ำ
ย่านลาวว่าปิ้นท้อง
ในหม้อนะเจ้าสิกินเบิดบ่
มันเบิด
ลงไป ย่านลาวว่าปิ้นท้อง
ป๊าด เดือซีน่ะจน
ได้เทิ
เออ จนได้เทิง
เอ้า บ่ได้ความสิครับ ปาก
เอาผัวบ่อยู่มื้อหนึ่งสองมื้อคือเอิ้นเฮ็ดอ่องล่องละบัดนี้ หมายความว่าแนวใด เจ้าบ่ได้มานทางแต่ว่าเอ้ย
ผัวสมแล้วแล้วก็เมือ
เออ มันติดบ่ เน่ ผัวบ่อยู่แนวนี้แน่น ได้สิมีอันแขนขาครบ มันบ่ต่อแข้งต่อขา
มีผัวก็ออกมามีแต่ไห้
เป็นคือเจ๊ตุ้ยวะ
เป็นคือเจ๊ตุ้ย เพราะว่าลูกมันบ่มีขา
อีไปหน้า
ขามันน่ะมีแล้ว มันออกมาแล้วมันหลุด
ขามันหลุดโบ
เออ ขามันหลุดออกข้างนึง
มันจะจังต่อดอกมันเพื่อมันสิออก
เป็นได้ไอ้ อิ่มแล้วหวา โนนเด้ สู่ต่อเนาะ
สื่อน้องไอซี่จ้า
น้องโนน น้องไอ
น้องบิลลี่
น้องบิลลี่ ทูจ้ากล้องหน่อย น้องบิลลี่
ชื่อใหม่นะคะ ชื่อในวงการ
เออ
น้องบิลลี่ค่ะ
ถ้าจะเข้าในทีมงานก็คือ
หัวเข่าเปิกเลยจ้า หัวเข่าเปิกแล้วจ้า ลูกชายบักแหล่
ใช่บักแหล่ เล่นนำพ่อแล้วก็มาเล่นนำมันลูกต่อเนาะ
ค่อยนี่
โอ้ บ่แม่น บ่แม่นซิวแล้ว มันเป็นรุ่นน้องเด้
อ้าว ของเออซี
รุ่นคือเฮาบ่จัก
น้ำล้างข่อยอีก
ขากล้องเออซีสมาฟิตแท้ล่ะเว้ย ขากล้องเจ้าคือฟิตดีแท้ล่ะ
โอ้ยโอ้ย
มันก็คือก้นเลยนะเอ้ย
ก็ฟิตคือเจ้าของนั่นแหละแล้ว บ่ได้ค่อยใส่งานเนาะ อันนี้ของอันใหม่ตัวนี้นะ
ของข้อยน่ะรวมเลยเว้ยเอ้ย
ตั้งแต่กินก่อนก็คือบ่เห็นว่าไปถูกข่อยวีน มันว่ามันกินยามันลูกกัน
บ่แม่นมึงแซ่บโพดเลย มึงแข็งมึงแหนบ่
จะกินถ่าเอื้อยอำมาลามาพี่น้อง
กินเด้อบ่ ข้อยสิกินเบียร์บ่ได้ดอก คันว่าเรามา
เออ เป็นหยังสิกินบ่ได้กินเฮือนเอง
กินในเฮือนเองนั่นแหละ มันอิ่ม
บ่ มันอิ่ม
มันอิ่มก็จักหน่อยกินน้ำก็เหนียวออก
เนาะ
น่าบัดโพดอยากมาแล้วก็มา สัญญาน่ะกะ
เอาก็ไปๆ มาๆ เนาะ
ครบไปเลยเจ้า
กินเลย
กินเลย
กินมันเบิดเด้อตุ้ย
เฮ้ย บ่ทันได้ครึ่งเด้อ อย่ามาบอกเด้อ
จะลอกไว้บ่
น้ำมันข้อยก็บ่ได้จ่งไว้เด้อ ข้อยกินบ่เด้อ
ปิดนะ
โอ้ย อย่าปิด ปิดได้ฮ้อน
เป็นมาพี่เด้อ
อยู่เพิ่นผู้ฮ้อนเขามาอยู่ใกล้พัดลม
เจ้าก็มาข้างน้ำพี่ มาทางนี้ทุกคน
ก็หนาวตัว
เอ้า
ก็หนาวบ่ มันเอาตามเนาะ
อืม
บัดมื้อหมู่ฮ้อน มื้อนั้นเพิ่นน่ะหนาวนั่น
มื้อนั้นขี่รถไปฮอดตะกกแล้วหนาวบ่
มันแบบนี้เลยเอื้อ มันยาก
โอ้ย อันมันนี่ค่อยมีปื้มเด้อ เดี๋ยวว่าจังซั่นจังซี่
มาตั้งเอาเรื่องดินตอนนั้นเด้อ
โอ้ย
ผักก็จะบ่กิน
เป็นไงเฮ้ย เอ้า นี่คือยังนั่งอยู่ค่ะ กินตกขึ้นยังกินซีนได้ใช่เฮ้ย
กินก็เอามันมันเบิด
เออ
นี่ก็ซอยละตุ๋ย
นานๆ เพื่อนนี่อันผู้ใจดีเลี้ยงก็กินอิ่มไว้ อิ่มไว้
เนาะ
ตั้งท้องตลอดได้เปื่อย
จังว่าบ่คุ้มเด้อเอื้อยเจ้านะ
ปานนั้นเพิ่นว่าอันกินข้าวตอนเที่ยงตอนบ่ายนะสิจ่งไว้เพิ่นว่าได้
เนาะ มื้อนั้นนี่สองถ้วย อันนี้ก็ตักบ่ได้เต็มซ้ำนี้จ้ะ
เฮาพี่ได้กิน เฮาพี่ได้กินหลาย เฮาบ่ได้กินข้าวเที่ยง
กินข้าวนิดหน่อย หากตอนนั้นนั่นน่ะยากอยากได้บางสิกินหมูกระทะเขารู้สึกว่ายากอยาก
อยากๆ
กินกินลงมันบ่หลาย
ข้าวเงาๆ
โอ้ย
บ่อยากกินเลย
อีหยัง
บ่ได้แสบ่
ทางร้านนอนไม่ได้อยู่เฮ้ย ยังไม่ทันได้ข่าวปวดหัว
ยังไม่ได้ โอ้ย กินไปกินมาก็กินหมูกระทะก็คือมีแกงหล่อนไก่บัดนี้
เอ้า ก็มีแหละแม่ไง
ไก่
ข้อยก็สิบ่ผิดประดงบ่
ผิดอีกแล้วบ่
มาผิดเอามื้อหนึ่งมื้อเดียวตีนเดียวนะ
มาลา
มาแล้วยังก็น้ำข้าวปุ้นว่างัดใส่ยัดใส่
มื้อนั้นภายในแห่งสิบ่ปิด 8 เดือน ผมว่าน่ะไก่สามโต ไก่ ตีนไก่อีก 2 โล
ข่อยผิดแต่ไก่พัน
อ้าว ก็มื้อนั้นก็ไก่พัน แต่ว่าตีนไก่
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
มาทางนั้นหาตัวข้างบนมันนั่นนะ
จะบ่ต้องเย็นบิน
บ่ นางบ่นั่น นางบ่กิน
บินมาตักเอาที่ ตักเอาเองเลย
เปิดประตูให้ผู้สาวนะแม่
สาวแล้วยา
เล่นกับเล่นเกียร์สาม
มาฮอดจังใดเฮ้ย
เอาเป็นอะไร
มาฮอดว่า อุ้ย เขาตาย เขาสิเมือมาฮอดกลางทาง เขาสิเมือเพราะว่า อุ้ย ฮอดกลางทางเลย
เออ
มา มา
มาประดิษฐ์วอย
ๆ พ่อใหญ่หนู
ก็อยู่ปราสาทพู้น บักไกลๆ หนึ่ง
หรือว่าย่านเรามารอเก็บกินข้าวตอกแตกเปล่า
บ่เลาะดอก
เก็บกินข้าวตอกแตกงงๆ
มา เอาขึ้นมาเนี่ย เอาซะ สุดนะแม่
ชุดนี้นะ ชุดนี้มาใกล้นะชุดนี้นะพะแลงแบบมากๆ กระเป๋า
ยังพาเรื่องแต่บ่อยู่ไกลจะสัญญาณอะไร
มันก็อาจารย์
สุดยอด เหลื่อมมาบมาบมาพี่น้อง เจ้าคือบ่ใส่ชุดนี้ไปเล่นเต้นนั่นน่ะ ฮ้านหมอลำน่ะ
ใส่ตัวมันแตกอันนั้นไป
เอาคือว่าเรานุ่งชุดนี้
บ่
บ่
ชุดนี้ตะกร้าไปกินนะ เจ้ามาแต่ละกง
แต่ละก็แตกก็แตกออกข้างมันบ่แม่นว่าแตก
มื้อนั้นนะนางใส่เสื้อดำย้อมหมอ
แปลวถ้วยมาให้เราเนี่ย
นางใส่เสื้อดำย้อมหมอ
ไปนางบ่กิน นางสิกิน
นางบ่กิน นางสิกินแต่น้ำ
นะ
ไปเอาจอกพอกันอยู่
บ่
นี่ดิ นี่อันหนึ่งนี่งุ้มอยู่
จะโจกออกมาเลย
นี่งุ้มอยู่นี่
กินเลย
พอแล้วเฮานะ สองถ้วยเลย
ก็อันข้าวอีหยังอันว่านวด นวดอันนั้นนี่
เออ
ตาย
นวดแล้วตายนะ
นวดในคอในงอนนี่
ในงอน
เออ ในงอน
โอ้ย ฉันก็ย่าน
เส้นประสาทนั่นเนาะเฮ้ย
ฉันมันสิมาปวดหัวแล้วมันสิขึ้นอีกบ่
มันศูนย์รวมดีกว่านะฮะ
ฉันครับ
แต่ตัวลงบ่
สิลงทวนมัน
นะเด้
ลงโลด
ปัดคอยปัดผู้โนดตาย
ก็เดี๋ยวว่าเจ้านะผู้เป้าตาย
คือว่าอะไรเนาะ ฮอดมื้อบัดสิตายกัน
เฮ้ย บางคน
คนจับเส้นเขาก็สิ
มีแขกว่ามึงนะว่ากูสิจับเส้นให้มึงเคยจับได้ไหม แต่ว่าคันกูจับเส้นนะกูน่ะตายแล้วได้กูนึกว่า
เอาให้เอาไว้ให้โทรเจ้านะ
มันก็ตายมัน
เออ ข้อยพอแล้ว
คือว่าอะไรว่าจะมี
ข้อยสองถ้วยแล้วข้อยอิ่มแล้ว
จะอ่อน
อันคือตาข่าวทางลาวว่ากินตายย้อนเหล้าขาวแล้ว แล้วก็ญาตินะเด้
ยาด้วยน้ำ
จริงๆ แต่สาเหตุคือมันตายย้อนหยัง
เอาเป็นนั่น
เป็นอะไรบัดนี้นะ หึ ป้า อยู่บ่ได้
น่ะ แล้วตุ้ย
โอ้ หมอนี่ผู้สาวงามแท้ ป๊าด สวยจัมบุยอยู่ อ้าวนางขี่ผู้สาวน่ะ
เออ
โอ้ย นางขี่ก็บ่มีประตูผู้สาวตัวน่ะหมอนี่นะ ป๊าด บ่อาย เด็กน้อยเนี่ย อันเอิ้นกูไปเตะบาลนะบอลบอลมัน
เอฟซีเด้อ บอกมา มา มาเตะบาลว่ะ
ไม่ใช่เลย
เออ แปลกไหมเออ
เออกระติกปัดเอาเอาลงเนาะ
เตะตำห้ำกันบ่
เดี๋ยวใส่กระซ้ำแดงนี่ก็ได้เฮ้ย กระซ้ำแดงน่ะบ่ได้ใส่หยัง
โอ้ยเจ็บ โอ้ย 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 เจ็บ
แล้วได้บ่งพวกนะ
เฮ้ย
บ่งยานะ
อัน
เมื่อฮอดแล้วก็พุดน้ำหม่อง
พี่นาย อันวิว อันโจรขโมยนะ
เหรอ เอาไอ้ไปล้างก่อนนะ ไอ้
ขโมย
ไอ้
เข้าป่า
เอาไปล้างก่อน นี่น้ำกอกกันนี่นะ
นี่ปัง
นี่
โอ้ย ทำไมปวดเหงือกจังเลยอ่ะ
เมือแล้วก็บ่งเลยบ่ อย่ามันเหี่ยว ก็ว่าแล้วพี่น้อง เปิดฝากเมือบ่งผัก
นางมักปลูกกลางคืน
แต่ว่าสิตายถ้าเบิ่งเด้อ
เจ้าคือว่าแนวนั้นเอ้ย
สิบ่ปลูกขี้แม่มยังบาดนี่ คือสิตาย
โอ้ย ถ้าเป็นผู้ชายนะ คนปลูกบ่ได้อึดในเฮือนนั่น สิดูเบิ่งผู้คนจงไว้ในผู้ขี้คร้านจะผู้หนึ่ง
มันกุย
มันก็บ่จืดนะ
โอ้
เอาอิ่มแล้วบ่เฮ้ย คือมันยืดมานะ
พอแล้วเด้อเฮ้ย กินไปกว่านี้ก็ท้องแตกแล้ววะเฮ้ย
ตักเอาเด้อ พี่อยู่หม้อพี่เด้อแม่ ปลาหมึกอยู่พี่แล้ว
ซื้อมันนั่นยังดีกว่าเนาะ กว่าจะมาเฮ็ดเองเนาะ
แม่น
เบิดบ่แม่นน้อยๆ แต่เทื่อพันสองพัน
ได้จ่องนะ
อันนี้สบาย
ดีแล้วได้ละ
ลวกลงโลก
แม่น
300 กันบักล่า
บ่คู่กันบ่ เอาออกโลดในเตอันนั้นละตุ้ยนะ โอ้ย
ตัวนี้บูด
แจ๊ะ
มึงเนี่ยผู้บ่าวจะหนี โอ้ย คือว่าผู้สาว
เอาบาย
เอาไปเป็นน้ำดีๆ เอาเบา
อ่านตรงตรง
เจ้าก็กินน้ำแน่กว่า กินน้ำมันกับเวลาตัวพูดไปเลยแหละ
ปากมันสิซุ่ม
ไหนผู้ชายเลยในแรงยี่ห้อตรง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 
มันบอกว่า
ไอ้เว้าแม่ เว้าแม่ เว้าแม่
มีโกงนะบอกเลย
แต่ว่ามันก็ห้องเงาเงา
นี่ก็จะมา
กินหมูกระทะกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย ใครเนี่ยแต่อัน
จื้อทางเมือบ่อีนี่
ฮะ น่ะ ว่าแล้วหนาว
กันฮ้อนดู
เอากระทางเมือทางเดียวกับอาจ หรือว่าอาจบ่ได้มานอนเฮือนย่าบ่
มานอนเฮือนย่า แล้วก็มาส่งเจ๊ตุ้ยพุ่นแล้ว
บ่มาส่งกับข่อยได้สามคนแล้วข่อยเมือก็ได้
เออ
บ่มาส่ง
แม่พอดีแล้วจ้ะ
ง่าย
นั่นน่ะ นั่น เออ บอกซะ เอฟซีแห่งกระถามว่าคนไหนผัวอาจ
โอ้
เอฟซีก็บ่แม่นก็ได้ดอก พี่นับสิบนะ
พี่นับสิบเลยถามว่าคนไหนผัวอาจ นั่น คุณพี่ล้างอามาล่านั่น ผัวอาจ
จะแม่นบ่
เสียหาย
จะแม่นบ่ถามข่อยนะ ข่อยอยากบอกได้ ข่อยผู้มีผัว
ในใส่ผัวเจ้านะ
นั่นทางหลังน่ะ
เออ
กูเห็นแต่สาวไพ่ได้กูแล้วไปนะ
เพิ่นมาอีซีได้ซะ บ่แม่นนี่บอก
เจ้ามันสิได้บ่
โอ้ย
เอาก็เดี๋ยวอันนี้นั่นผู้บ่าวน้อยเจ้า
ผัวก็เลิกมื้อเดียว
คันให้นะเจ้าสิเอาได้ใจจ้ะ
เดียว
คันกูเอาผัวใหม่กูบ่เอาเด็กน้อยจ้า กูเอาผู้เฒ่าโลดบาดนี้นั่น
เซิร์ฟซ้ำมือตายบ่
เฮ้ย
เดี๋ยวจะลงไปอยู่เปิ้ลนะหมดขัดผมนะ
จะเอารุ่น 40 ขึ้นไปจ้า
เอาผู้ใหญ่กว่าบ่
เร่งตั้งเฒ่าขายหน้าได้กินกา เร่งตั้งน้อยตายจ้อยคาบ่มี
เอา
เอาค่านั่น
เอา คันว่าเอาผู้ใหญ่แต่ห้าว่าได้ใหญ่คือบ่าวโยจีนได้ใส่เอื้อย
เอาค่ะ บ่ได้ตีกันเข้ามา
ใหญ่อีหลีได้นั่นนะ
ใหญ่แต่กับพุงเฮ้ย
เดี๋ยวคือละท้องอันประมาณแฝดสามนี่เนาะ
บ่ได้เอา
ป๊าด เราเต้นมื้อนะ
ตอนเฮาไปเบิ่งแล้วอยู่แต่กรุงเทพฯ ก็บ่ได้ตุ้ยปานนี้
โอ้ย อยู่กรุงเทพฯ นะกะ
ลาวก็มาอ้วนว่าผ่าตัดนี่
แม่น บางคนก็ผ่าตัดแล้วอ้วน
โอ้ย เฮา
เฮาเห็นว่าอยู่กรุงเทพฯ
เฮาผู้บ่ได้ผ่าตัด เฮาคืออ้วนซะ
มันบ่กิน มันบ่คลำ
เอามาที่กลางแล้ว พอแล้ว
เอาฉันออกไม้ใหม่ฉันนั่นก็คลำฉันนั่นอ้วน
มันบ่ได้ถืกเส้นเขี้ยวมันบ่เฮ้ย อีนี่เพิ่นไปผ่ามดลูกออก เพิ่นว่าบ่ถืกเส้นเขี้ยวปานใด เส้นบ่มานว่าซั่น
เส้นบ่มาน เขาตัด <laughs> เออสิ เขาตัดเส้นมานเพิ่นแล้ว เออ
ตั้งแต่เราตัดอันนั้นบ่
ผ่ามาน่ะ ตะกี้น่ะญาติมดลูกอ้วนๆอยู่กับมาน
บ่แม่น บ่แม่น เฮ้ย บ่แม่นผ่าตัดมาแล้วบ่ ผู้เสียงอันงัวน้อยห้องนะ
ก็นั่นแหละ ก็มาน ก็มาน บ่บานนะ หึง
หึงๆ มันก็ยังบ่ได้อีกบ่
แต่เก่านะ คันมาจับกุมกันแหละ คือนางกะโคโลดว่านางมาแน่น
เขาบ่ได้ว่าอยากได้จอกแต่เด้อ
โอ้ดี
โอ้ย จะฟ้าวเด้อ สิกินเป็นหมู่อยู่หากตอนนี้มันยังบ่ทัน
เออ เพิ่นจะอยากเห็นหมู่ก็เบิดเด้อ
เออ
และอามาลาน่ะบ่กินอีหลีบ่
บ่ บ่
โอ้ เพิ่นย้านอ้วนพี่น้อง นางลดหุ่น บัดแต่กี้น่ะนะ เอ้ยสิ ฉันน่ะอยากอ้วนว่ะ
โอ้ย 60 เลยบ่ฮอด
ซ้ำนี่แล้วพอดีอามาลา
ข้อยแฮงเต้นละ 62 พุ้น
แต่ก่อนนั้น
สูงสุดนะ 58
55
นั่นน่ะ ว่า 58 สูงสุดเท่านั้น
ตอนเพิ่นจ่อยตอนนั้นแหละ ฉันอยากอ้วน อยากอ้วน บัดซาคู่มื้อนี่พัดอยากจ่อยแล้วพี่น้องเอ้ย
จ่อยว่า
ใส่บ่ได้บ่ได้เอ้ย ซื้อใหม่บ่ได้
คือกันกับบักไอกับบักนนท์นั่นแหละ บักนนท์โลกแห้วๆ น้ำหนักหลาย
เสื้อน่ะก็จักไผสิเอาไปนุ่ง
โละมา ยังว่า อ่ะ มัน นี่เจ้าของบ้านนี่เพิ่นเอา เขาเจ้าโละมานั่น
มันบ่ได้ตัวมีตัวงามน่ะสิ
เอาก็ตัวเป็นชุด เป็นชุด เป็นชุดนะเธอ
เป็นชุดมันก็สิทันได้โละบ่
อ้าว ก็เถื่อว่าเจ้าใส่บ่ได้ เฮ้ย
มันใส่ มันใส่ได้ เว้าเรื่องตัวเสื้อตัวมันเก่าๆ อิหยังอะนะ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยแบบอันฮัด อันตัดอันแต้
กะโละมา
ข้อยยังบ่ได้อิ่มเด้อ อย่าว่าว่าข้อยอิ่มเด้อนี่นะ ข้อยสิไปเอาออก
โพ
ให้มันแวบก่อน
โอ้ย
น้อยมันก็เอื้อเขาบอกหมู่มันนั่งขี่ของหมู่ก็ได้ ออกแล้ว
อย่าไปพูด กูเคยสีได้
เอาล่ะพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศกินหมูกระทะกันไว้ส่ำนี้ก่อนละกัน เบิดสู่ผู้สู่คน ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ จังใดก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อ สบายดี
ขอบคุณหลายๆ เด้อ อีกเดือนหน้า
เดือนนี้แหละ เดือนนี้แหละ
อีกบ่
เดือนนี้
เดือน 12
เดือน 12 นี่
มันสิส่งท้ายปี
ส่งท้ายปีแล้วว่า
ยังมี 21 มื้อนี่
เออ
เพิ่นสิเลี้ยงนะ
เออ เราจะไปผู้เป็ดไว้นั่น อันนี้แล้ว
เอาคือไวแท้เนาะ
เอ้า เดือน 12 อะเดือนนี้
คือไวแท้
แล้วก็เป็นปี 2025
เออ
คนบ่อยากผ่านปีไปไวๆ เด้
แต่ของพี่ต้อมไม่อร่อย
อันนี้นะ
เออ อันนี้คือของบ่าวอาร์ต
โอเคเนาะ เนาะ พี่น้องเนาะ
โนแยกเลย